ภูมิใจ อยากให้แมทมั่นใจว่า เอ่อทุกวันหลังจากนี้เฟรมจะมี เอ่อ สิ่งดีๆที่จะมอบให้แมทคนเดียว แล้วก็สัญญาว่าจะทำให้แมท มีความสุขในทุกๆวัน แต่ไม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้โมโห
งานแต่งที่มีความหมาย มัดรวม ห้า สตอรี่งานแต่งแมทภีรนีย์ ทุก detail มีรายละเอียดและสตอรี่แฝงอยู่ เพื่อบ่งบอกความเป็นตัวตนของเจ้าสาว เป็นงานแต่งที่เรียบง่าย แต่มีความหมายมาก จะมีสตอรี่อะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลย สตอรี่ที่ ห้า ทำไมต้องใช้บันได ทางตัวเจ้าสาวอย่างแมทเองก็ได้มีการออกมาเปิดเผยการโพสท่าถ่ายรูปตรงมุมบันได และเธอนั้นก็ได้เล่าว่าสาเหตุที่อยากจะใช้บันไดนี้ เพราะว่าป๊าป๊าของหนุ่มเฟรมที่ยกมาจากบ้านเก่า รวมไปถึงความชอบของแมทที่ชอบไม่เหมือนใคร โดยได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ว่าดอกไม้ที่เห็นอยู่ตรงบันไดและ element ในพิธีการเป็นฝีมือของร้านดอกไม้ที่แมทชอบผลงานมานาน จุดเริ่มต้นของงานนี้เป็นเพราะว่าอยากจะจัดพิธีหมั้นเล็กๆที่บ้าน และก็อยากใช้บันไดนี้เพราะว่าป๊าป๊าของเฟรมเล่าว่ายกมาจากบ้านเก่าที่เคยอยู่เมื่อ สามสิบ ปี แล้วก็ยกมาไว้ที่บ้านนี้อีกเกือบ สามสิบ ปี เป็นบันไดกลางที่มีความเก๋ แล้วก็มีความทรงจำของเฟรมแล้วก็ครอบครัว บวกกับความชอบไม่เหมือนใครของแมท ซึ่งจินตนาการว่าแขกที่มาหาเราจะยืนถ่ายรูปเรียงกันแบบนี้ ดูน่ารักและก็อบอุ่นไม่เป็นทางการ แล้วซึ่งทางทีมงานก็รังสรรค์ออกมาให้เป็นแบบนี้เลย ซึ่งมันก็มากกว่าคำว่าถูกใจและคำว่าชอบ สตอรี่ที่ สี่ ที่มาและความหมายภาพดอกไม้ประดับชื่องานแต่ง อย่างที่ทราบกันดีว่าโทนสีของงานแต่งแมทนั้นจะเป็นโทนสีเหลือง โดยใช้ดอกไม้ที่ห้อมล้อมไปด้วยโทนสีเหลืองสดใส และหนึ่งในดอกไม้สีเหลืองที่ถูกประดับไว้บนชื่อของแมทภีรนีย์และพีมเดชนั้น เป็นประติมากรรมที่ทางผู้จัดได้ให้ความหมายไว้ว่า ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก character ของทางตัวเจ้าสาวอย่างแมทภีรนีย์ที่เป็นคนเข้มแข็งแต่ก็มีความอ่อนโยน เด็ดเดี่ยวแต่อ่อนไหวละเอียดละอ่อน สตอรี่ที่ สาม ชุด after party เป็นชุด after party ที่เหมาะกับตัวแมทสุดๆ โดยทางเจ้าสาวก็ได้เปิดเผยที่มาของชุดนี้ว่าได้เพื่อนรักอย่างนิชา ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง และก็ยังเป็นภรรยาของหนุ่มอนันดาอีกด้วย ที่มาช่วยเนรมิตออกแบบชุดนี้ให้ โดยเป็นการขอบคุณเพื่อนสุดที่รักที่ทำให้เป็นของขวัญ เพราะทางตัวเจ้าสาวอยากจะเป็นสาวรำวง ทั้งสั้นทั้งคว้าหลังให้เหมาะกับช่วงปาร์ตี้ ก็ต้องให้เป็นสาวแซ่บถึงขนาดที่ว่าต้องแจ้งทางดีไซเนอร์ให้เอาความยาวของกระโปรงลงอีกหน่อย เล็กพริกขี้หนูเหมือนทางเจ้าของแบรนด์เลย สตอรี่ที่ สอง ชุดงานแต่งจากแบรนด์วิทิลัตโดยแบบของชุดนี้ก็เป็นอีกสไตล์ที่สาวแมทฝันไว้มากๆ ซึ่งชุดนี้ก็ตั้งใจให้พ่อแมทเดินมาส่งที่มีความเรียบโก้แต่นุ่มนวลด้วยผ้าฟุ้งๆ ตัวด้านใน pattern ก็คือกริบมาก ช่วงคอช่วงเอวและสะโพกเสริมหุ่น และทางด้านหลังของชุดก็คือไฮไลท์ที่สาวแมทขอให้ทางห้องเสื้อยกชิ้น upcut ของทางห้องเสื้อมา ซึ่งทางทีมงานก็ modify ให้เพิ่มจนว้าวคล้องคอมาจากด้านหน้า แล้วก็ทิ้งตัวลากยาวลงไปถึงพื้น และชุดนี้ก็ตั้งใจที่จะเตรียมไปใส่ถ่ายรูปกับพ่อที่นอร์เวย์ สตอรี่ที่หนึ่ง ทำไมชุดงานแต่งของแมทต้องเป็นดอกกล้วยไม้ โดยทางตัวเจ้าสาวก็ได้เลือกใช้ชุดจากห้องเสื้อแบรนด์ Match Museum ที่มีการออกแบบให้เจ้าสาวนั้นดูเรียบโก้สวยดูแพง และก็ยังเป็นตัวเองเข้ากับแมท พร้อมกับเปิดเผย detail แรงบันดาลใจมาจากดอกกล้วยไม้ และทางสาวแมทเองก็ได้เปิดเผยที่มาของชุดเจ้าสาวที่แมทต้องการ ซึ่งทางแมทบอกว่ามาจากดอกกล้วยไม้ที่คุณย่าชอบ ตอนที่ได้ลองชุดครั้งแรกก็ทำเอาน้ำตาซึม โดยโจทย์ที่แมทให้กับทางห้องเสื้อก็คืออยากได้งานปักของ Match Museum เป็นดอกกล้วยไม้ เพราะว่าคุณย่านั้นชอบดอกกล้วยไม้มากๆ ทางห้องเสื้อก็ได้ออกแบบได้ตรงใจแมทมากๆ ใส่ความเป็นแมทแล้วก็ดอกกล้วยไม้ลงไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยกล้วยไม้มีทั้งความอดทนและความสวยงาม ไม่ว่าจะเจอแดดร้อน ลมหนาวทั้งน้ำแล้งหรือน้ำถึง เขาก็ยังบานอยู่ได้ไม่เหี่ยวเฉา โดยที่ดอกกล้วยไม้ก็ยังมีประกายของ shimmer เล็กๆอยู่ที่ดอก ทุกครั้งที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมที่นอร์เวย์จะแบกกล่องใหญ่ๆไปฝาก แล้วคุณย่าก็จะตัดแต่งใส่แจกันตั้งไว้รอบบ้าน อยากให้ทั้งย่าและคุณพ่อมาอยู่ด้วยกันในวันสำคัญ แม้ว่าในวันนี้ย่าจะไม่อยู่แล้วก็ตาม รวมถึงคุณพ่อที่อายุมากก็ทำให้ไม่สามารถเดินทางมาไกลได้ โดยที่แมทก็ได้สัญญาว่าถ้ากลับนอร์เวย์เมื่อไหร่จะใส่ชุดนี้ใส่ถ่ายรูปกับป้าป๋าที่บ้านของคุณย่าที่นอร์เวย์อย่างแน่นอน